ครับวันนี้ชมพระพลอย บุษราคัมตรงกลาง ล้อมด้วยพลอยแดงเมืองจันทร์ พร้อมล้อมด้วยพลอยไพลินนะครับสีน้ำงามนะครับพลอยลีนให้ดูแต่ละจุดแต่ละจุดได้เลยครับสีน้ำงาม น้ำเยิ้มเลยครับน้ำเงินเยิ้มแดงก็แดงชมพู เหลืองก็เหลืองใส แท้ทุกเม็ดครับรับประกันครับเรามีพลอยครับ เรามีพลอยแท้นะครับ เราก็ไม่ใช่จนแล้วก็ไม่รวยครับแต่เราสามารถหาพลอยแท้มา ให้ท่านเอาไป ประดับได้นะครับ นะครับ เราอยู่เมืองจันทร์นะครับเราก็ มีพวกมีเพื่อนแล้วก็เก็บพลอยเก่าไว้นะครับ อยู่ในวงการพลอยมา30 กว่าปีก็ต้องมีพลอยแท้ครับไม่จนแล้วก็ไม่รวย ไม่ถึงขั้นเป็นเศรษฐีแต่เรามีพลอยแท้มาจำหน่ายท่านนะครับ ไม่ต้องกลัวพลอยปลอมพลอยเทียม สนใจก็โทร 087-1505601 ครับพลอยเราก็ผลิตภัณฑ์ทำเป็นเครื่องผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับทั้งท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นพระที่สมเด็จที่เป็นเนื้อดินเนี่ยประดับด้วยพลอยถ้าเรากลัวเนื้อดินเสียเราก็ติดด้วยกาวครับกาวอย่างดีก็ติดทนนะครับ แล้วเนื้อพระไม่เสียบางคนก็เอาฝังเลย ฝังไปเลยครับก็อยู่ทนไปเลย ครับแล้วแต่คนชอบ พระเหรียญก็ประดับได้ฝังได้เจาะได้ครับ เราก็จำหน่าย พลอยสีพลอยแท้ทุกชนิดนะครับทุกสีทั้งเล็กทั้งใหญ่มีทุกขนาดสั่งทำได้ครับ สั่งทำได้ดูพลอย จะระยิบระยับระยิบระยับนะครับโดนแสง สะท้อนนะครับจะมีความแวววาวอยู่ในตัวของเขาเองครับ